สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว นี่ผมเอา ความรู้มาแบ่งปันครับ เรื่องอัตราส่วนกำลังอัดนี้สำคัญมาก สำหรับ การทำรถครับ เป็นพื้นฐานที่จะเรา จะเอาไป modify รถหรือไปทำอะไรเพิ่มเติมครับก็คืออยู่ที่ อัตราส่วนกำลังอัดเนี่ย จะมากจะน้อยอยู่ที่ เราต้องการให้รถไปทิศทางไหนครับ แต่ว่า เบื้องต้นมาดูวิธีคิดก่อนดีกว่าครับ ก่อนจะก่อนจะดูวิธีการนำไปใช้จริงนะครับวิธีคิดอัตราส่วนการอัดก็คือสมก็คือเนี่ยฮะดูจากรูปเนี่ยฮะจากรูปนะครับ ปั๊บ นี่ครับ จากรูปนี่คือนี่คือลูกสูบ จากนี้ถึงนี้นะครับ ดูไม่สวยนี่คือ ซี ซี นะครับ คือลูกสูบเลื่อนลงสุดนะฮะ แล้วกับลูกสูบเลื่อนขึ้นสุด ซึ่งในในที่นี้คือตัวนี้สิบต่อหนึ่ง สิบต่อหนึ่งเนี่ยหมายถึง ทั้งหมดนะครับคิดเป็นสิบส่วนแต่ลูกสูบเลื่อนขึ้นบนสุดครับเหลือแค่หนึ่งส่วน โอเคครับง่ายๆนะฮะทั้งหมดสิบส่วนนี้รวมเบ้าฝาด้วย แล้วก็พอลูกสูบขึ้นขึ้นขึ้นบนสุดเหลือหนึ่งส่วนเท่ากับ อัตราส่วนการอัดสิบต่อหนึ่งทีนี้ มาดูที่เบ้าฝาคำว่าเบ้าฝาในที่นี้นะฮะหมายถึง รวมทุกอย่างละ รวมทั้งถ้าเจอลูกสูบหัวบุ๋ม หัวบุ๋มหัว ยักษ์หยักอะไรก็แล้วแต่ ประเก็นฝาประเก็นตีนะครับรวมเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพื้นที่ในเนี้ย มีเท่าไหร่ ก็คือเอามาคิดหมดเลยครับ ซึ่งง่ายๆก็คือ เราจะรู้ยังไงว่ารุ่นไหนกำอัตราส่วนการอัดเท่าไหร่ รถเดิมๆในสเปคก็จะมีบอกอย่างเดี๋ยวผมยกจากยก ยกตัวอย่างสักรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปสักเว็บหนึ่ง เดี๋ยว ไม่มาแป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะ อ้าว มาสิ นี่ครับ อันนี้เป็น วันแวนสองร้อยนะครับวันแวนสองร้อยเนี่ย มาดูครับ อัตราส่วน อัตราส่วนกำลังอัดนี่ครับ เก้าจุดสี่ต่อหนึ่ง ซีซี สุทธินะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ทีนี้เรารู้สองอย่าง มาดูในรูปเมื่อกี้นะฮะ เราจะรู้ได้ไงว่า ซี ซี เรารู้ อัตราส่วนการอัดรู้เรารู้เรารู้อัตราส่วนการอัดเรารู้ ซี ซี แต่เราจะรู้ได้ไหมว่าเบ้าฝาเท่าไหร่เนี่ยผมจะบอกวิธีคิดครับง่ายๆครับ วิธีคิดง่ายๆเลยในแบบผมนะครับ นี่แหละครับ ความจุกระบอกสูบคิดเป็น ซี ซี นะครับอันนี้เป็น ซี ซี จริงนะฮะเท่าไหร่ว่ากันไป อัตราส่วนอัดก็คือ เท่าไหร่ ความจุบนเบ้าฝาเท่าไหร่ทีนี้ จากตัวเลขเมื่อกี้เรารู้สองอย่าง เรารู้ ซี ซี เรารู้อัตราส่วนกำลังอัดทีนี้เรามาแทนในสูตรเลยครับ หาง่ายครับก็คือความจุเบ้าฝาหาหาก็คือเนี่ยฮะหาจาก ซี ซี ความจุกระบอกสูบ ส่วนด้วยอัตราส่วนการอัดลบด้วยหนึ่ง ทีนี้เราไปดูเมื่อกี้อีกรอบครับจะคิดให้ดูเลยครับ อ่า ไปสิ นี่ฮะเราก็คือ เราต้องการจะหา ซี ซี เราทราบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี ส่วนด้วยส่วนกระดาษลบด้วยลบด้วยหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หาร อัตราส่วนเก้าจุดสี่ ลบด้วยหนึ่งก็เหลือ แปดจุดสี่ หาร แปดจุดสี่ จบ เราก็ได้เลยครับ ยี่สิบสามจุดหกเก้า โดยประมาณนะครับก็คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ด คือ ปริมาตรเบ้าฝา รวมส่วนเว้าส่วนโค้งของวาล์วรวมบ่าประเก็นรวมเนื้อที่ทั้งหมดนะครับรวมทั้งรวมประเก็นประเก็นเดิมประเก็นอะไรรวมลูกหัวบุ๋มอะไรเงี้ยรวมนับหมดเลยครับก็จะทั้งหมดมี ยี่สิบสามจุดหกเก้า ทีนี้ การเอาไปใช้ นะฮะแล้วนี้เรารู้แล้วว่า เรารู้สามอย่างแล้วเราสามารถพลิกไปพลิกมาได้ครับทีนี้การเอาไปใช้เนี่ย เราต้องสองอย่าง รู้ความจุกระบอกสูบรู้อัตราส่วนอัดเราหาเบ้าฝาได้ทีนี้พอเราไป modify เครื่องยนต์เนี่ยขยาย ซี ซี อ่ะ แล้วเราต้องการว่าสมมุติว่ารถรุ่นนี้เดิมๆเดิมๆรถรุ่นเมื่อกี้อย่างแวนเดิมๆเนี่ย เก้าจุดสี่ต่อหนึ่ง เราต้องการ modify เครื่องยนต์ให้ใส่ลูกโตแต่เราต้องการความทนทานแล้วก็จะยึด อัตราส่วนการอัด เท่าเดิมตีว่า เก้าจุดห้า ต่อหนึ่ง เราต้อง ตวงเราต้องวัดเบ้าฝาเราต้องอ่า ตวงเบ้าฝาได้เท่าไหร่ ต่อครับการเอามาใช้เนี่ยก็คือ ทีนี้ถ้าสมมุติเราต้องการขยาย ซี ซี วันแวนเป็น สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะฮะ ต้องการขยายแบนๆเป็นสองร้อยห้าสิบซีซี และต้องการอัตราส่วนการอัด เก้าจุดห้า เหมือนเดิมใกล้เคียงเดิมเพื่อความทนทานนะ เก้าจุดห้า แล้วก็ สองร้อยห้าสิบซี เราต้องต้องต้องอ่า มีเบ้าฝาเท่าไหร่ เก้าจุดห้า ส่วนกำลังเก้าจุดห้า เรารู้แล้วครับก็คือจะหาร หาร เก้าจุดห้า ลบหนึ่งหาร แปดจุดห้า แปดจุดห้า เท่ากับ เราต้องมีเบ้าฝานะฮะ ยี่สิบเก้า ซีซีจุดสี่ เราก็จะได้ทราบเนี่ยการเอาไปใช้คือแบบนี้ครับเรามีการเอาใช้อีกแบบหนึ่งก็คือ ในกรณีเราทำเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ตวงฝา แต่เรา เราอ่าบางบางบางที่ก็จะมีอ่าที่วัดน้ำเบ้าฝา ทีนี้เราได้เบ้าฝาแล้วอยากรู้ว่าเบ้าฝาที่เราเรามีนะฮะ จะได้กำลังอัดเท่าไหร่ ทีนี้ วิธีใช้ก็คือเอาแทนค่ากับกับสูตรเลยครับ ก็คือนี่นะฮะ ก็เอา ซีซี สมมุติเราขยายเป็นสองร้อยห้าสิบ ซีซี แต่เราใช้ อ่า ดูสูตรนิดนึง โอเค ความจุเรายี่สิบสาม ยี่สิบห้าสิบ ซีซี บวกด้วยเบ้าฝาของอันแรกนี่คือยี่สิบสาม ซีซี นะครับ ยี่สิบสาม ซีซี บวกกันเท่ากับนะครับ แล้วหารด้วย นี่ฮะ หารด้วยเบ้าฝานะครับ ยี่สิบสาม เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปด มาดูนะครับ ว่ามันมีผลยังไง นี่ฮะ ถ้า แบนๆฮะคันนี้คันนี้คันเดิม ขยายลูกสูบไปกี่มิลก็แล้วแต่ได้สองร้อยห้าสิบซีซี แล้ว เรายังคงเบ้าฝาเดิม ไม่มีการเปิดเพิ่มหรือไม่มีการหลบหัวลูกหรือ ลูกหัวบุ๋มมาใช้ เราก็จะได้อัตราส่วนจาก เก้าจุดสี่ ต่อหนึ่ง เป็น สิบเอ็ดจุดแปด กว่าๆต่อหนึ่งนะซึ่ง ซึ่งถ้ารถสนามโอเคมีคนดูแลมีคน service ตลอดแต่ถ้ารถใช้งานนะ รถแต่ละรุ่นมีการมีค่าระบายความร้อนได้ต่างกัน กำลังกำลังสูงเนี่ยความร้อนจะสูง รถใช้งานผมจะนำให้อิงของเดิมไว้ก่อนครับก็คือถ้าต้องการ ถ้าเราจับยัดเลยกำลังจะสูงมากซึ่งก็จะไม่ทนครับ อันนี้คือการเอาไปใช้คร่าวๆครับแต่ละคน เอาไปดัดแปลงใช้ในทิศทางในแนวทางตัวเองได้เลยนะครับโดยใช้เดี๋ยวขอสรุปอีกทีนะครับโดยใช้สูตรง่ายๆฮะนี่เลย ทวนนะครับ หาความจุเบ้าฝาเรารู้ ซีซี เรารู้อัตราส่วนกำลังอัด หาได้เลยครับความจุเบ้าฝา เอา ซีซี ตั้ง ส่วนด้วยอัตราส่วนกำลังลบด้วยหนึ่ง จับหารเลยครับก็ได้เลยเป็นเบ้าฝาเท่าไหร่ของรุ่นนั้น ทีนี้ ถ้าเรารู้ เบ้าฝาแล้วเราเรารู้ความจุเราทีนี้เราวัดเบ้าฝาแล้ว แต่เรา ต้องการทราบว่ากำลังอัดเราเท่าไหร่ วิธีหาคือกลับกันครับ เอา ซี ซี บวกกับจำปริมาตรปริมาตรฝาเบ้าขวาเบ้าฝาที่เราวัดได้นะฮะแล้วก็ส่วนด้วยเบ้าฝา ก็จะได้อัตราส่วนกำลังอัด ครับอันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ